คิดเร็ว
ตอบไว
เพื่อไทย
คือคำตอบค่ะ
เพื่อไทยคือคำตอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอนเซ็ปต์ของรายการของเราก็คือเอาผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน
ใช่เหรอใช่เหรอเชียว
ผู้เชี่ยวชาญเรามี
<laughs>
assume ว่าว่าที่ผู้สมัครสสหรือสสจะรู้จักพื้นที่ของเขาดีที่สุดเห็นหน้าพี่ยุพี่อิ่มพี่วานแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครของเราพี่ตู่นะครับก็แน่นอนเทปนี้ของเราเป็นเทปกรุงเทพเราจะมาวัดความรู้พี่ๆในเรื่องกรุงเทพกัน
สวัสดีครับผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเขตคลองสามวาแถวแถวถนนรามอินทรานะครับผม
สสธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากเขตลาดกระบัง
สวัสดีครับผมวันอยู่บำรุงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยชาวบางบอนหนองแขมเลือกมาหัวหน้าครอบครัวใจถึงพึ่งได้
สวัสดีค่ะ เพ็ญพิสุทธิ์จินตโสพลค่ะว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางคอแหลมและยานนาวา
ก่อนที่เราจะเริ่มคำถามกันผมอยากให้ทุกท่านลองตอบว่าคิดว่าใครจะชนะเกมนี้
ไม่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 คิดว่าเป็นตัวเองที่จะชนะเลย
พี่วันแน่นอนอ่ะ
ธีรรัตน์สำเร็จวันนี้ต้องชนะแน่เพราะดูฉลาด
เนี่ยกดดันเลยกดดันหนักเลยกดดันหนักเลย
พี่ยูว่าพี่อิ่มพี่อิ่มว่าใครครับ
พี่พี่อิ่มว่าพี่ยุกับพี่หนุ่มแล้วก็น้องตู่อ่ะ
พี่ตู่ว่าไงครับ
พี่วันแน่นอนค่ะ
อ่า
แน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวออกมาบวยนี่ฮาเลยนะ
การแข่งขันของเรานะครับจะแบ่งออกเป็นสามรอบรอบแรกผมจะบอกชื่อสถานที่ออกไปให้พวกพี่ตอบว่าเป็นเขตใดในกรุงเทพตอบเรียงกันไม่ต้องแย่งชิงนะครับ
เขตราชเทวี
อย่าเพิ่งพี่ยังไม่ได้ถามเลย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
พี่ยุใจเย็น
ยัง
เขตอะไรนะ
ลาดกระบัง
เล่เทวา
อ่ะลองเซิร์ฟเซิร์ฟไหมเซิร์ฟเซิร์ฟไหมอ่ะเช่นเช่นเนื้อมอบางกะปิยูเค
บางกะปิดิ
อะไรอย่างงี้อ่าเดี๋ยวเริ่มที่พี่ยุก่อนนะครับ
ฮะเอาทำไมต้องเริ่มที่ผมเริ่มทางนู้นก่อน
ก็นั่งหัวหน้าคุณนั่นแหละ
มันตายให้กว่าไงพี่ยุ
โอเคโอเค
พี่ยุพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
พรรคเพื่อไทย
ห้วยขวาง
ถูกต้องครับพี่อิ่มนะครับรัฐสภา
งงกันดิงงงง
ดุสิต
อ่าได้นั่นเขาได้ผ่านนะพี่วันนะพี่วันนะรอบแรกนะศาลาว่าการกรุงเทพ
พระนคร
ถูกต้องครับมาที่พี่ตู่นะคนสุดท้ายรอบแรกจะได้หมดหรือเปล่าสนามบินในกรุงเทพ
ดอน ดอนเมือง
ถูกต้องครับ
มีมีชะงักมีชะงัก
เห็นหน้าเราลุ้นไหม ถูกต้อง
แม่งดีดีไม่ตอบอุตภเปา
เออวันที่พี่ยูนะวันที่พี่ยูนะไอคอนสยาม
ธนบุรี
ผิดครับของสารพี่ยูน้องขอโทษ
คนกรุงเทพฝั่งกรุงเทพ
พี่อิ่มนะตลาดน้ำวังหลัง
บางกอกน้อย ใช่เปล่า
ปรบมือให้ดีไหมเนี่ย
ไม่มั่นใจเว้ย
มันมีบางกอกใหญ่กับบางกอกน้อย
ใช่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 
ของพี่วันครับตลาดพลู
ตลาดภูเก็ตธนบุรี
ถูกต้องครับ อ่าพี่ตู่นะครับเอเชียทีครับ
บางคอแหลมค่ะ
โอ้โหเล่นเอาเขตบ้านเขาเลยอ่ะ
เออ
เออถูกต้องครับอ่าต่อนะพี่ยุพี่ยุต่อพี่ยุนะซาฟารีเวิลด์
ของสามวา
อ่าถูกต้องครับพี่อิ่มนะครับสวนสยาม
คันนายาว
ถูกต้องครับพี่วันนะครับ
เอาฝั่งทนนะ
สวนหลวงรเก้าครับ
เขตประเวศ
ถูกต้องครับ มาต่อที่พี่ตู่นะครับสวนเบญจกิติครับ แอ
อยู่ไหน
ไม่ได้ครับ
สวนหลวงสวนหลวง
สวนหลวงป่ะ
อยู่ที่คลองเตยครับ
สวนหลวงป่ะ
เตย ข้าง
อ๋ออยู่ติดห้างใหญ่
ข้างเอ็มโพเรียมอ่ะ
ใช่อยู่ติด
พารากอนอะไรแถวๆนั้น
พี่ยุนะครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อยู่ที่แขวงทุ่งพญาไทอำเภอราชเทวี
ถูกต้องครับ
โอ้โห
นี่นี่
อำเภอนี่อำเภอนี่รุ่นเก่าเลยนะ
ที่ไม่ใช่ ที่ตอบได้เนี่ยเพราะว่าเกิดแถวนั้น
อ่า
ไปเกิดเขียนว่าตำบลทุ่งพญาไท
โอ้ล็อกข้อสอบว่ะล็อกข้อสอบ
อ่า
พี่อิ่มนะครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
พระนคร
ถูกต้องครับต่อมาที่พี่วันนะครับอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช
ย่า
โอ้ธนบุรีครับผม
ถูกต้องครับ
ผมเด็กฝั่งธนโดยกำเนิดครับ
มาต่อที่พี่ตู่นะครับเทวาลัยพระพิฆเนศครับ
ปทุมวันค่ะ
ผิดครับ
ดินแดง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 
ดินแดงดินแดง
ดินแดง
มันจะอยู่แถวสี่แยกห้วยขวางไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ครึ่งหนึ่งเขตมันแบ่งที่ห้วยขวางกับดินแดงพอดีต่อมาที่พี่ยุนะครับท้าวพระพรหมเอราวัณ
ราชเทวีฮะ
ผิดครับปทุมวันครับพี่อิ่มนะครับวัดมังกร
สัมพันธวงศ์
ผิดครับ
ป้อมปราบ
ป้อมปราบเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
อ้าว
ผิดแล้วดูผิดแล้วต่อมาที่พี่วันนะครับวัดแขกครับ
วัดแขกสีลมสีลมเขตอะไรวะ
สีลม
สีลมสี
แอดหมดเวลาครับห้าวินาทีบางรัก
บางรัก
เอาโอเค
ถูกต้องครับ
แหมจะถูกทุกข้อมันก็กระไรอยู่
มาถึงที่พี่ตู่คนสุดท้ายนะครับวัดอรุณครับ
วัดอรุณ พระนคร
ผิดครับ
บางกอกใหญ่บางกอกใหญ่
ฝั่งธนวัดอรุณ
อยู่อยู่บางกอกใหญ่ครับ
บางกอกใหญ่ อ่าเห็นไหมเนี่ยไม่ถามฝั่งทน
อ่า
ยากยากยาก
กับผมอ่ะ
อ่ะโดยสรุปตอนนี้พี่ยุมีหกคะแนนครับ
ยาก
พี่อิ่มมีแปดคะแนนครับพี่วันมีแปดคะแนนครับ
อ่าบางรักถูกนี่ขึ้นที่หนึ่งเลยนะ
พี่ตู่สี่คะแนนครับ part สองกันเลย part สองเนี่ยผมจะมีรูปให้ดูทั้งหมดสิบสองรูป
เอาละ
อันนี้ใครดีใครได้พูดเลยกดก่อนได้ก่อนรูปขึ้นมาปุ๊บกดเลยแต่หกรูปแรกจะเป็นย่านการค้าพร้อมไหมครับพร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะพร้อมนะ แม่หน้าตาแบบตั้งใจมากเลยอะอ่ะรูปแรกมาครับ
เยาวโอ้ยเฮียลูก
โอ้ย
เยาวราชค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ผมไม่ยอมกดพูดเลย
นี่นี่คนถามถามไม่คิดเลยเนาะ ป้ายเขียนเยาวราชชัด
ก็มันต้องมียากยากสลับง่ายหรือเปล่าพ่อยุ
ๆโอ้ย
มาข้อต่อไปครับข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกัน หนึ่งสองอ่ะ
บุรีรัมย์
ไม่ใช่ เชิญครับ
ข้าวสาร
ถูกต้องครับ
โอ้ย
อุ้ยได้สองข้อแล้วนะรู้ความรวดเร็วนี่ไงความสาวมันช่วยนะแม่เห็นไหม
ถือถือเลยดีกว่าถือถือ กดตลอด
อ่ะข้อต่อไปครับ
สีลมละลายซับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเออจะตอบเหมือนกันเลยเมื่อกี้
ผิดทั้งคู่ นี่เขาแซงเลยเนี่ย
ขายอะไรวะ
สำเพ็งนะต้องมีอะไร
สำเพ็งสอง
ไม่
พาหุรัตน์
ไม่ใช่ไปอีก
บางลำพู
ไม่ใช่ไปอีกไปอีกไปอีกด้านนั้น
เอ้ย เมืองนาครเกษม
ไม่ใช่
ไอเนี้ยเหรอ
เอออะไรอะไอ้นั่นอะ
ของถม
ถูกต้อง
โอ้ยเอ้ยแถวโรงเรียนกูอีกแล้ว ไม่หลายปีผ่านไปสถานที่เปลี่ยนไปเยอะ
อ่ะข้อต่อไปนะครับข้อนี้ง่ายมาก
โอ้ยอม
ถนนเทิดไทยฝั่งธน
ไอ้
ตลาดผู้
ถูกต้องครับ
เนี่ยร้านหมูแดงอยู่ตรงนู้นน่ะ
เห็นไหม
ร้านขนมเบื้องอยู่ข้างหลัง
จริงทางรถไฟอยู่นู้นจริง
ข้อสุดท้ายของตลาดโซนย่านการค้าและตลาดนะครับห้าสี่สามสองไป
อย่าพึ่งดิพี่ยุ
อะไรวะ
โอ้โหจะมาตีเลยเหรอ
ถนนอะไรวะ
อ่ะพี่อิ่มครับ
ย่านวรจักร
ผิดครับ
จรัญสนิทวงศ์
ผิดครับ
อ้าว
พี่วันมา
สีลม
ผิดครับอ่ะต่อไปอีกรอบหนึ่งครับสังเกตดีๆสังเกตที่รูปดีๆผิดครับไม่ใช่มันคือย่านย่านการค้าชื่อตลาดอะไรเงี้ย
เจริญนคร
ตลาดรัชดา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อยู่แถวถนนเจริญนครแถวเอเชียทีกันเส้นเดียวกันนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยทำ
แต่ว่า
มีตลาดอะไรมีตลาด
อ่ะ
ฝั่งซ้ายอ่ะแถวโรงแรมแชงอะไร
อะไรอยู่มีตลาดอะไรอยู่มีตลาดอะไรอยู่
ตลาดเขตใครล่ะเขตใครล่ะเขตใคร
นั่นน่ะ
พี่ครับ
ล่ะ
ตลาดเหรอ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
อ่า
ตลาดน้อย
ไม่ใช่ครับ
ตลาดน้อยคนจังหวัดอะไรวะเนี่ย
แม่นี่ก็มั่วมั่วสุดมากมา
เสียงคนละกระบังเนี่ย พอแล้ว
อ่ะใบใบแบบนี้นะมันขายอะไรแน่มันขายอะไรนะ
อะไรวะขายของ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอบว่าขายของเขาว่ารู้แล้วพี่วันเขาขายของ
ไหนอะไรวะ
ขายอะไรขายอะไรอ่ะ
ขายของ
ตลาด
หรือข้อนี้ยากไป
ตลาดโรตี
สังฆพันธ์
ไม่ใช่ครับ
ตลาดสังฆภัณฑ์เขาขายเครื่องสังฆภัณฑ์
มองมองไม่เห็นน้ำตลาดอะไรวะ
เอ้ยไปไหนแล้ว
เอาเดิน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 ดูได้เดินดูได้เดินดูได้อ่ะ
อยู่ริมแม่น้ำ
หมายถึงว่าให้พี่ตอบ
เอาบีบบีบเดี๋ยวนี้บีบแถวริมแม่น้ำถูกไหมเออ
ลาดย่า ปากของตลาด
ถูกต้องครับ
โอ้โห โหตายแล้วข้างโรงเรียนผมเลยสวนกุหลาบโอ
มัน้คือปากคลองตลาด
ไม่มีดอกไม้สักร้านเลยอะ
ตอนนี้พี่ยุมีหกคะแนนเท่าเดิมครับ
ทำไมดูฉลาดจังเลยอ่ะ
พี่ยิมตอนนี้มีสิบเอ็ดคะแนนครับ
เลิศล้ำ
พี่วันมีสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันครับ
อ่า
มงคลยิ่ง
ตอนนี้พี่ตู่พลิกมานำนะครับสิบสามคะแนน
แฟง โอ้
ถามแถวคลองสำวาบ้าง
ถามไปแล้วไงพ่อซาฟารีเวิลด์ไงโอเคครับเริ่มครับ
นี่
อ่ะมาแล้วครับ
<laughs>
อ่ะพี่อิ่มครับ
ให้พี่ตอบถนนเหรอคะ
ใช่ครับ
ไอเนี่ยถนนไอ้นี่
ไอ้หมดหมดเวลาแล้วหมดเวลา
ถนนพระเจ้าพระเจ้าตาก
ไม่ใช่ครับ
ถนนรัชดา
เกือบถูกครับ
อ่ะ มันมีเกือบด้วยเหรอ
เรียบด่วนเรียบด่วนรามอินทรา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ รัชดาภิเษกนี่แหละ
ไม่ใช่เกือบถูก
รัชดาห้วยขวาง
เมื่อไหร่จะข้ามข้ามพยางมาฝั่งธนนาทีวะ
จตุจักรเหรอ
มันคือเขตจตุจักร
ถนนลาดพร้าว
พหลโยธิน
ถูกต้องครับ
เอ๊ มา
พี่วันถูกต้องครับไหนบอกว่าเป็นคนฝั่งธนไง
เราพูดมันจตุจักรคือชื่อถนนไม่ออก
มันใกล้แล้วไงมันงวดเข้ามาแล้วมันงวด
มันงวดแล้วมันงวดแล้วกระถูกแล้วกระถูกนะ
ไม่แล้วมันอยู่ตรงไหนของพหลโยธินจะไปดูมันหน่อยเนี่ย
นั่นแหละพี่อยู่ตรงนั้นแหละ
พี่มันคือรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าหมอชิดไง
สรุปผมได้ไปแล้วนะ
ได้ นะ ต่อไปครับ
โอ้ย
พี่อิ่มครับ
สะพานพระรามเก้า
ถูกต้องครับ
โยโฮ อันนั้นพี่เคยทำงานอยู่
อ่
กสิกร
ไม่ไม่
ากสิกร
กสิกร
คือตอบแบบนี้จะดีใจทำไมว่าฉลาดใครเขาก็รู้พระราม
กสิกร
และอันนี้กำลังมุ่งหน้าจากฝั่ง
เก้า
บางทีก็ไม่รู้เพราะบ้านไม่อยู่แถวนั้น
ฝั่งฝั่งพระนครข้ามไปฝั่งธนด้วย
ข้อต่อไปง่ายเหมือนกัน รีบยัง
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่อิ่มครับ
ถนนลาดดำเนิน
นอกเฮ้ยมันผิดไม่ได้มันมี
ถูกต้องครับ
คืออะไร
ลาดดำเนินนอกลาดดำเนินในคุณต้องพูดให้เคลียร์
ข้อต่อไปไม่ยากเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
พระรามสอง
ยูถูกต้องครับ
ใคร
โอ้แถวบ้านกูชัดๆเลย
แถวบ้าน
หลังบ้านผมเองอ่ะ
ทำไมทำไมยูตอบเร็วมากเป็นพระรามสอง
ไม่เพราะเห็นตรงเนี้ยคานมันหล่นบ่อย
<laughs> เอ
แล้วมีคนเจ็บบ่อย
อ อ่ะต่อไปข้อต่อไปก็ไม่ยากครับ
ถนนอะไรมันมันเขียนอยู่
สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ถูกต้องครับ
ทำไอ้ตึกตรงนี้จะเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเนี่ย
มาครับตอนนี้นะครับขอสรุปคะแนนก่อนนะครับพี่ยุสิบสองคะแนนคร
สิบสองัแล้วฮะถือว่าดูดีขึ้นมานิดนึง
บ สิบสอง พี่อิมยี่สิบคะแนนครับพี่วันยี่สิบคะแนนครับพี่ตู่สิบสามคะแนนครับ
เออ
มาต่อไปจะเป็นคิวที่พี่ยุจะสามารถตีตื้นขึ้นมาได้กติกาช่วงที่สามคำถามคำตอบผู้เข้าแข่งขันสามารถเลือกคำถามที่ต้องการตอบด้วยตัวเองโดยคำถามจะมีทั้งหมดสี่หมวดคือนโยบายกรุงเทพเลือกตั้งกรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพและข้อมูลกรุงเทพในแต่ละหมวดจะมีระดับความยากให้เลือกสามระดับได้แก่ง่ายกลางยากโดยคะแนนจะขึ้นอยู่กับระดับความยากของข้อนั้นเราจะให้คนที่คะแนนน้อยเลือกก่อน
ผมเลือกผู้ว่าแล้วกัน
ผู้ว่าเอาข้อไหนเอาง่ายกลางยาก
อ่า
เอากลาง
ข้อกลางนะครับ
เรามักน้อยไว้ก่อน
พี่ยุทธไม่สิทธิ์ตอบก่อนถ้าพี่ยุทธตอบผิดปุ๊บทุกคน steal ได้เลย
อ่ะ
อ่า
ข้อผู้ว่าระดับกลางสิบคะแนนกรุงเทพมหานครมีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดกี่คนและในการเลือกตั้งครั้งแรกพรรคอะไรเป็นผู้ชนะ
หกคนครับ
พรรคอะไรเป็นผู้ชนะ
ประชาธิปัตย์ครับ
ผิดครับ
ผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมฮะมีมาแล้วกี่คนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
มีมาแล้วแปดคนนะครับ
มาจากพรรคอะไรครับคนแรก
คนแรกที่มาจากการเลือกตั้งคือคุณธรรมนูญเทียมเทียนเงินมาจากพรรคประชาธิปัตย์
ถูกต้องครับต่อไปนะครับเป็นคิวของพี่ตู่นะครับพี่ตู่เลือกข้อไหน
ขอบคุณครับ
การเลือกตั้งค่ะ
การเลือกตั้ง
กลางกลาง
ข้อกลางนะครับข้อการเลือกตั้งระดับกลางสิบคะแนน ในการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทยชนะที่นั่งในสภากรุงเทพทั้งหมดกี่ที่นั่งและได้รับคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ให้ตอบหลักแสนกับหลักหมื่น พี่ตู่เชิญครับ
ยี่สิบที่นั่ง
อ่าคะแนนเท่าไหร่ให้ตอบสองหลักหลักแสนกับหลักหมื่น
เจ็ดแสน
กี่หมื่นครับ
อ่ะเจ็ดแสนห้าหมื่น
ผิดครับหนึ่งหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยหยุดนะหยุดเลยนะ
โอ้โห โอ้โหเห็นเห็นเลย
อะไรเหรอ
แม่หยุดเลยนะเดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสาม
ฉัน
พี่
เขาเขากดเขากดตอนสองอ่ะ
เอามือไว้ที่หูแม่เลยเอามือไว้ที่หูเลยหนึ่ง
เอามือไว้ที่หู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือหูทำมือขวา
แม่อย่าเอามือ
เอามือมาที่หูเอามือมาที่หู
เอาไว้ที่หู หนึ่งสองสามพี่อิ่มครับ
ถ้ามันแตกนี่จะฮากริบเลย
ปีหกห้าเพื่อไทยได้สกยี่สิบที่นั่งได้รับคะแนน
หลักแสนคือ
สุทธิหกแสนสองหมื่น คะแนน
ถูกต้องครับ
โอ้ยแม่นจังเลยโอ้ย
ความฉลาดไม่ได้วัดที่คำตอบวัดที่ว่ามันแกล้งกดได้เร็วกว่าหรือเปล่า
แกล้งบอกว่าหกแสนต้นๆก็ได้แหม อ่ะอันนี้เอากระดิ่งอันนี้ของคุณอ่ะอันนี้ของคุณเลยอ่ะโอเค
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทยชนะ ยี่สิบ ที่นั่ง โดยได้รับคะแนนรวมกัน หกแสนสองหมื่น กับอีก เก้า คะแนน เป็นการเลือกตั้งที่พรรคเพื่อไทยชนะมากที่สุดครั้งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยที่ต้องจารึกไว้ อ่ะพี่อิ่มเลือกครับ พี่อิ่มเลือกข้อไหนครับ
อ๋อถึงถึงพี่แล้วเหรอ
ใช่ พี่อิ่มเลือกข้อไหน
นโยเอากลางๆก่อนละกัน
โอ้ยอย่าไปโทรดูถูกตัวเอง
ข้อนโยบายกรุงเทพระดับกลาง สิบ คะแนน ในอดีตรัฐบาลไทยรักไทย รัฐบาลพลังประชาชน รัฐบาลพรรคเพื่อไทย เคยเสนอนโยบายลดราคารถไฟฟ้าในกรุงเทพ คำถามคือในแต่ละรัฐบาลเคยเสนอค่ารถไฟฟ้าตลอดสายราคาเท่าไหร่ คำตอบอยู่ในช่วง สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สามสิบ บาท
สิบยี่สิบสามสิบ
ก็คือแม่ตอบว่าพรรคไทยรักไทยเสนอสิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสี่
สามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมีไอ้โน่นจะเอาไอ้นี่
พรรคไทยรักไทยเสนอสิบพรรคพลังประชาชนเสนอยี่สิบพรรคเพื่อไทยเสนอสามสิบ
อืม
ผิดครับ พี่ตู่ครับ
พรรคไทยรักไทย สิบห้า
ถูกน่าจะถูกว่ะ
ครับ
พลังประชาชน
คงไม่สิบสี่ละ
ยี่สิบ
ยี่สิบครับอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พลังประชาชน สามสิบ
สามสิบอ่ะครับพรรคเพื่อไทย
ยี่สิบ
ผิดครับ อ่ะพี่วันเชิญครับ
ไทยรักไทยสิบห้า
ครับ
พลังประชาชนยี่สิบ
พลังประชาชนยี่สิบอ่ะ
เพื่อไทยสามสิบ
สามสิบผิดครับพรรคไทยรักไทยเสนอสิบห้าครับพรรคพลังประชาชนเสนอสิบห้าบาทครับ
อ๋อแล้วมาปัจจุบันยี่สิบ
ใช
โอ
มันจำได้ยี่สิบอ่ย่างเดียวไงเพราะว่าไปหาเสียงไง
้ย สิบห้าสองรอบ
รัฐบาลในอดีตทั้งไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยเคยเสนอนโยบายลดราคารถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครมาทุกยุคทุกสมัยโดยไทยรักไทยเสนอราคาสิบห้าบาทพลังประชาชนเสนอราคาสิบห้าบาทพรรคเพื่อไทยเสนอราคายี่สิบบาทซึ่งพรรคเพื่อไทยในปัจจุบันยังยืนยันที่ราคายี่สิบบาทตลอดสายยี่สิบบาทตลอดสายยี่สิบบาทตลอดสาย
ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทางทำเสร็จก่อนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ แน่นอนค่ะ
ลดรายจ่ายให้พี่น้องในกรุงเทพให้ถูกลงตามแนวคิดลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส ทุกคนมีเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ไหมครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันแพงไปไหมหรือว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่กันอะไรอย่างเงี้ยครับมีไหมครับ
ได้ไหมอยากได้เท่าไหร่ ของแต่ละท่านเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินจากหน้าบ้านแล้วมาขึ้นรถไฟฟ้าได้เลยบางท่านต้องมีการนั่งสายเล็กสายน้อยนั่งมอเตอร์ไซค์หรือต้องเอารถจากที่บ้านมาฝากจอดไว้เนี่ยมันมันมีค่าใช้จ่ายจิปาถะที่เพิ่มเข้ามาถ้าหากว่า
นั่งมอเตอร์ไซค์
สามารถลดราคาลงมาได้เนี่ยก็น่าที่จะดี
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย หรือว่าจะเป็น สามสิบ บาทเนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่จะช่วยทำให้น้องๆที่กำลังทำงานอยู่โดยเฉพาะ first jobber ทั้งหลายอะค่ะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น
อันนี้เห็นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหนือสิ่งอื่นใดนะฮะช่วยมาลงที่บางบอนด้วยนะครับ
และพรรคเพื่อไทยที่น่าทำก็คือทำ park and ride หรือว่า feeder เป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กเหมือนรถกอล์ฟอะไรสมัยนี้รถไฟฟ้าที่ใช้โซลาร์เซลล์เยอะก็ feeder เข้าไปที่สถานีที่ใกล้ที่สุดได้
อ่ะต่อเลยพี่วันเชิญเลือกครับ
ผู้ว่าเลยข้อยาก
อุ้ย ข้อผู้ว่าระดับยาก สิบห้า คะแนน จากผู้ว่า แปด คนหลังสุด ใครคือ สาม อันดับที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุด
นี่มาเลยมาเลยอันดับหนึ่งนะถามอันดับนานสุดอัศวินขวัญเมือง
อ่า
อันดับสองเนี่ยจำลองท่านจำลองนี่เป็นประมาณหกปี หกปีนะเดี๋ยวนะคุณอภิรักษ์ก็เป็นสองสมัย
อ่ะ
อภิรักษ์ก็เยอะนะ
สุขุมพันธ์ก็สองสมัย
สองสมัยไปโดนรถดับเพลิงไงแล้วก็ตกเก้าอี้
นะครับสองสมัยไปโดนรถดับเพลิงอีกจำลองหกหกปีอภิรักษ์นี่เป็นอันดับสมัยที่สองแป๊บเดียวก็มีปัญหาเลยตัดออกไป
อ่ะยังไงอ่ะพี่วันใจเย็นก่อนพี่วันใจเย็นก่อนดูยาก อ่า
เหลือสุขุมพันธ์กับท่านจำลองเนี่ยใครเป็นอันดับสอง
อ่า
จำลองศรีเมืองน่าจะเป็นอันดับสองอันดับสามน่าจะเป็นสุขุมพันธ์ครับ
ถูกต้องครับ
ขออีกคำตอบรอบนะครับก็คือยังคำตอบว่า
อันดับหนึ่งอัศวินขวัญเมืองนานสุด
ครับ
แล้วก็มหาจำลองฮะ
ครับ
แล้วก็หม่อมหลวงสุขุมพันธ์อันดับสาม
ผิดครับพี่อิ่มตอบก่อนอ่ะพี่กดก่อน
แล้วทำไมไม่เอาไว้ในกระเป๋าไปเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
พี่อิ่มพี่อิ่มเชิญครับ
เนี่ยเรียงลำดับผิดพี่ผมตอบให้น้องเลยก็ได้ยกให้นะฮะเป็นอัศวินนะครับแล้วก็สุขุมพันธ์แล้วก็จำลองครับ
ยังไม่ใช่ผิด
ยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เกิน
อภิรักษ์
เอ้ยฟังกดได้กดได้กดได้ อันดับที่หนึ่งสุขุมพันธ์อันดับที่สองหมายเลขหนึ่งจำลองอันดับที่สาม
อ่า
อัศวินขวัญเมือง
มันจะจะกดทำไมล่ะ
ถูกต้องครับ
ทำไมถูกวะ
พี่พี่วันมาถูกทางแล้วเพียงแต่คุณหม่อมสุขุมพันธ์เนี่ยเขาจะดำรงตำแหน่งหกปี
อืม
สองร้อยยี่สิบสองวัน
อ่าจำลองก็หกปีนะ
ควรจำลองหกปีสิบห้าวัน
เรียงไม่ถูก
อ่ะมาเดี๋ยวสรุปคะแนนรอบนึงเนาะ
นี่นี่โปรดิวเซอร์ถ้าจบรายการแล้วให้เขาไปเล่นที่บ้านนะ
โถนี่นะถ้าถ้าเราเลือกแบบง่ายสุดนี่ได้เลย
เขาชอบมากเขานั่งกด
พี่แบ่งพี่วันห้าคะแนนไหม
ได้แบ่ง
อ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับ
ไม่พี่วันแบบว่าช่วยเหลือเยอะตอนนี้นะครับพี่ยุยังอยู่ที่สิบสองคะแนนคร
เยั
บ้
ดูฉลาดล้ำ
พี่อิ่มตอนนี้อยู่ที่สี่สิบคะแนนครับ พี่วันตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้าคะแนนครับ
เดี๋ยว ไหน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 ผมก็ไม่ชนะแล้วผมแบ่งห้าคะแนนผมให้พี่ยุได้ไหมฮะ
เอ๊ะ
เผื่อจะดูดีขึ้นมาหน่อย
ตอนนี้คู่ขี้กันอยู่สองคนนะพี่สองคนตรงกลางเนี่ยพี่ตู่ยี่สิบคะแนนครับ
ครับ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 
เราจะใช้กฎเดิมนะครับก็คือใครได้น้อยเริ่มก่อนพี่ตู่เชิญครับข้อไหนดี
เอากรุงเทพข้อมูลกรุงเทพกลาง
ข้อมูลกรุงเทพกลางนะครับ ข้อมูลกรุงเทพระดับกลางสิบคะแนน ในสมัยจอมพลป.ได้มีการรวมสองจังหวัดเข้าด้วยกันให้กลายมาเป็นกรุงเทพในปัจจุบันคำถามคือสองจังหวัดนั้นคือจังหวัดอะไร
อ่าผมรู้
มีสองจังหวัดผมรู้
อ่ะพี่ตู่เชิญครับมาพี่ตู่พี่ตู่ตอบก่อน
บ้านผมอันหนึ่ง
กรุงธนบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พี่ช่วยช่วยจัดระเบียบหน่อยได้ไหม
อย่าเพิ่งวุ่นอย่าเพิ่งวุ่นวายกันครับอย่าเพิ่ง
พี่ยุเราคนละครึ่งเราคนละครึ่งไม่ได้วันนี้ไม่ยอมไม่ยอมมันต้องคนละครึ่ง
กรุงธนบุรีกับบางกอกน้อย
ผิดครับ
ผิดครับ อ่ะแม่แม่พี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 ่จะแข่งแม่แม่แม่นั่งก่อนเลยแม่ผิดแล้ว อ่ะอ่ะ
มีอีกอันแม่เอาแกวไปเล่นที่บ้านกันได้ไหมเนี่ยกดกันจะ
กดกด วางลง
เอามือเอามือจับโผเอามือจับโผ
ไม่ได้
เอามือจับหูพี่วันจับหูเลยพี่วัน
อ้าว เอาโอเค
สองมือ
เอ้ยกับมือมือนี่ไม่ใช้ใช้มือ
หนึ่งอย่าแม่หนึ่ง แม่เด็กแม่เด็กๆดูอยู่นะแม่เด็กๆดูอยู่นะหนึ่งสองสามพี่วันครับ
โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลย
จังหวัดธนบุรีครับปีสองพันห้าร้อยสิบสี่รวมมากับนี่
เฮ้ยเดี๋ยวจะพึ่งดิ
กับกับ
กับจังหวัด
ไงก็กับมีนบุรีดิ
พี่ครับ เอาไปเรื่อง
ไอ้มินบุรีมาจากไหนวะนี่บอกใช่ปะ
เออแกบอกว่าไม่มี
โอ้โหนี่ใกล้บ้านผมเลย
มีนบุรีเหรอ พี่ยุมีนบุรีมาหลอกผมทำไมวะเนี่ยมันมีศาลจังหวัดมีนบุรีมันไม่ได้เกี่ยวจังหวัดนั่นมันศาลจังหวัด
งั้นเดี๋ยวจะให้ตอบใหม่แข่งขันกันสามท่านนะครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม พี่อิ่ม
โหไม่จะแน่อย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
สองจังหวัดนั่นคืออะไรครับ
เชิญครับ
จังหวัด กรุงธนบุรีกับจังหวัดพระนคร
ถูกต้องครับ
เย
โห
้
ผมรู้ยันปีพศนะ
อ่ะพี่อิ่มเลือกครับเชิญครับ
เอาเลือกตั้งการเลือกตั้งยากแล้วกันเออ
ข้อการเลือกตั้งระดับยาก สิบห้า คะแนน ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้ที่นั่งในกรุงเทพทั้งหมดกี่ที่นั่ง และในเขตกรุงเทพชั้นในที่พรรคเพื่อไทยได้หนึ่งที่นั่งนั้น คือเขตอะไร และใครคือสสคนนั้น
โอ้ย
เฮ้ยใช่
อ่ะพี่อิ่มเชิญครับ
ปีห้าสี่
ได้กี่ที่นั่ง
พี่อิ่มได้รับการเลือกตั้งครั้งแรกในครั้งนั้นด้วย
อ่า
และเราก็สามารถที่คว้าสสมาได้สิบที่นั่งกรุงเทพชั้นใน
อ่า ที่ที่เพื่อไทยชนะ
ดุสิตราชเทวีสสลีลาวดีวัชโรบล เป็นสสเขตนั้น
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องครับ
ขอคะแนนข้างเคียงได้ไหมชนะคุณตันจิตรพัฒน์มาหลักร้อยนี่
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พรรคเพื่อไทยได้สิบที่นั่งในกรุงเทพ โดยเขตกรุงเทพชั้นในที่ชนะคือเขตดุสิตและราชเทวี โดยสสลีลาวดีวัชโรบลเป็นผู้ชนะ ได้รับคะแนนไป สามหมื่นแปดพันสองร้อยหก คะแนน โดยเฉือนชนะคู่แข่งไปเพียงหลักร้อยเท่านั้น ส่วนในการเลือกตั้งที่ถึงนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยยังส่งคุณลีลาวดีลงในเขตเดิม ผู้แทนขวัญใจพี่น้องชาวดุสิตราชเทวี ยูเลือกครับ ข้อสุดท้าย
ข้อมูลกรุงเทพง่าย
ข้อมูลกรุงเทพง่าย
มักน้อย
ไม่เอายี่สิบวะ
ราชดำเนินราชดำเนิน
ข้อข้อมูลกรุงเทพระดับง่าย ห้า คะแนน เขตเดียวของกรุงเทพมหานครที่ติดทะเลคือเขตใด
เอาให้ผมตอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
แล้วไปตะกดกันทำไม
ก็เขาชอบขโมยกันอยู่ในความสงบด้วยครับ
โอ้ยสวนสยามครับสวนสยาม
ไม่
โอ้ข้างบ้านผมอ่ะ
บางขุนเทียน
ถูกต้องครับอาเชิญพี่ตู่เลือกเลยครับ ข้อไหน
เอาง่ายนโยบายกรุงเทพในอดีตค่ะ
อ่าข้อนี้ง่ายจริง ข้อนโยบายกรุงเทพระดับง่าย ห้า คะแนน นโยบายใดของสกพรรคเพื่อไทยที่ผลักดันสำเร็จเป็นนโยบายแรก
ไม่ต้องเคาะก็ได้ตอบเลย
กองทุนหมู่บ้าน สองแสน บาทต่อปีค่ะ
ถูกต้องครับความภาคภูมิใจจากการทำงานอย่างหนักของสกพรรคเพื่อไทยเพียงสามเดือนแรกก็สามารถผลักดันนโยบายกองทุนพัฒนาชุมชน สองแสน บาทได้สำเร็จโดยเริ่มดำเนินการไปแล้วเมื่อตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นำร่องใน สองพันสิบหก ชุมชนภายใต้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะนำไปต่อยอดปรับใช้กับหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมทั้งแบบนิติบุคคลและแบบไม่มีนิติบุคคลต่อไปต่อไปเชิญพี่วันครับ
เอาผู้ว่าผู้ว่าผู้ว่าง่าย
ผู้ว่าง่ายนะครับข้อผู้ว่าระดับง่ายห้าคะแนน โครงการเดินเรือคลองแสนแสบเกิดขึ้นในสมัยผู้ว่าคนใด
แสนแสบอัศวินเหรอ
จำลอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
จำลอง
ไม่แล้วแถวบ้านผมก็ไม่เคยใช้บริการแถวนี้ด้วยอูง่ายกลายเป็นโง่เลย
อ่ะพี่ตอบก่อนพี่ตอบก่อนพี่ตอบก่อนอ่ะพี่ว่าตอ่บก่อน
อา
จำลอง
อ่าอันนี้รู้รู้
อ๋อไม่เชื่ออีก
ไม่ไม่เชื่อเขาจำลองเอาคุณสุขุมพันธ์นะ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ครับผม
แต่เพิ่งจะแม่จับหูก่อนเลยอ่ะหนึ่งสองสามเหลือพี่ตู่
จำลองสีเมือง
ถูกต้องครับทำไมต้องแกล้งตอบผิดด้วยพี่วัน
ผมเขตจากมีนบุรีนะครับผม
ต่อไปอ่ะเชิญพี่อิ่มครับ
โอเค
ยี่สิบอ่ะ
อ่าข้อนโยบายระดับยาก ยี่สิบ คะแนน กรุงเทพเมืองแฟชั่น นโยบายของพรรคไทยรักไทยที่สร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์สนับสนุนวงการแฟชั่น โดยในวันเปิดตัวโครงการได้มีการปิดถนน จัดขบวนแฟชั่นโชว์ เดินแบบกันกลางกรุงเทพอย่างอลังการ คำถามมี สาม ข้อ หนึ่ง ปีที่มีการเปิดโครงการกรุงเทพเมืองแฟชั่นคือปีอะไร สอง ขนาดของขบวนแฟชั่นยาวเท่าไหร่ สาม ขบวนแฟชั่นผ่านสถานที่อะไรบ้าง
สี่สิบแปดหนึ่งกิโลสุขุมวิท
ราชประสงค์
ให้แม่ตอบมาสามอย่างอ่ะแม่ตอบอะไรบ้าง
วัดปทุม
จบสยามสแควร์ดิสคัฟเวอรี่
เออ แล้วก็ไปที่
สยามดิสสยามดิส
ไปสยามดิสสยามสแคว
ไทม์สแควร์เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ร์ ค่ะ
พี่ตู่เชิญครับ
สี่เจ็ด หนึ่งกิโล สุขุมวิทหรอ มันเรียกสุขุมวิทหรอตรงนั้นน่ะ เราว่าพารากอน
สมัยก่อนพารากอนยังไม่มีเลย
พี่ยุไปบอกเขาทำไมล่ะเขาผิดแล้วนะ
มาบุญครอง วัดปทุม สยามสแควร์
ปทุมอะไรปทุมอะไร มันมีปทุมวนารามกับปทุมคงคาเอาไว้แน่อ่าโอเค
ปทุมวนาราม ปทุมวนาราม
ขอขออีกรอบนึงครับอ่ะปี
เดินเดินเดินโคตรเมื่อยเลยเอกมัย
สี่เจ็ด
ท้องฟ้าจำลอง
ปีสี่เจ็ด
หนึ่งกิโล
เลย
กิโลสี่เจ็ด
สยามสแควร์
จากสแควร์
มาบุญครอง วัดปทุม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับพี่ตู่ก็ได้ยี่สิบคะแนนนะคร
โอั
บ
้
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รัฐบาลไทยรักไทยได้มีการจัดงาน Bangkok Fashion City Extravaganza สองพันสี่ หรือกรุงเทพเมืองแฟชั่นเนรมิตถนนสุขุมวิทเป็นถนนแห่งแฟชั่นที่ทันสมัย ยิ่งใหญ่ตระการตา นางแบบนายแบบชั้นนำทั้งไทยและเทศ เดินเรียงรายบนขบวนพาเหรดแฟชั่นที่ยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร เริ่มต้นจากสี่แยกปทุมวัน ราชประสงค์ ไปตามถนนสุขุมวิท จนถึงศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียม และจบขบวนที่สวนเบญจสิริ ซึ่งสร้างความสนใจให้กับสื่อมวลชนทั่วโลกได้เป็นอย่างดี อ่ะข้อสุดท้ายพี่วันเสนอให้พี่ยุเป็นคนเล่นนะ
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคโอเค
มาเลือกตั้งง่ายนะครับ ข้อการเลือกตั้งระดับง่าย ห้า คะแนน การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พรรคเพื่อไทยส่งใครเป็นตัวแทนลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
เป็นตำรวจอะ
แล้วทำไมไอ้ผู้ว่าผมต้องมีของแสนแสบด้วยวะ
ไม่แน่ใจเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าแต่ชื่อเขาเรียกกันแบบฝรั่ง
อ่า
ชื่อจูดี้จูลี่อะไรสักอย่างเนี่ย
เออมีลีลา
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
สมัยก่อนแกเป็นผู้การสารนิเทศด้วยเอาไหม
ถูกต้องนะครับ
ได้ห้าคะแนน
พี่ยุนะครับ ยี่สิบสอง คะแนนครับ พี่อิ่มนะครับ แปดสิบ คะแนนครับ พี่วันนะครับ สี่สิบห้า คะแนนครับ แล้วก็พี่ตู่นะครับ สี่สิบสาม คะแนนครับ ก็แน่นอนว่าพี่อิ่มเจ้าแม่นักกระบะของเราชนะนะครับ
มีถ้วยรางวัลมอบให้ครับ
พกพกกลับบ้านไปเลยฮะ
อย่างที่เราบอกไปนะครับก็คือเราไม่มีรางวัลให้นอกจากความภาคภูมิใจ เดี๋ยวคนให้ทุกท่านหาเสียง
เก้าปีเต็มนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านได้กรุณาบริหารราชการแผ่นดินมาเนี่ย
ความเหลื่อมล้ำนะคะมีสูงมากขึ้น
ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ได้รับความทุกข์ทรมานทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงโอกาสในชีวิตที่ลดลงพรรคเพื่อไทยและดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะเลขอีกสี่ปีข้างหน้ากลับคืนมา
สิทธิ์อยู่ในมือท่านแล้วนะคะ
ก็ถึงเวลาเปลี่ยนผู้นำประเทศนะฮะอยากจะฝากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านทุกเขตนะครับ
ก็ขอให้มองพรรคเพื่อไทยในใบกานะครับกากบาทตรงพรรคเพื่อไทยเท่านั้น
แบบแลนสไลด์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เพื่อที่จะไปโหวตนะคะไม่ให้สวได้มามีอำนาจในการเลือกนายกอีก
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เพื่อไทยคือคำตอบ